หนึ่งร้อยบาทรับพระนอนหนึ่งองค์นะคะ
สงกรานต์ปีนี้เรามีโอกาสไปเที่ยววัดโพธิ์ซึ่งมีการจัดงานสงกรานต์นะคะ ให้ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้มีโอกาส สรงน้ำพระรับพรภายในที่เดียวเลยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในวัดนะคะ ที่เราเข้าไป ด้านนี้ก็จะเป็นรูปพระนอน ตอนวันนี้เราจะไม่ได้เข้าไปกราบนมัสการนะคะ ก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวเข้าไปกราบข้างใน อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ให้ได้ทำบุญได้สรงน้ำกันค่ะ อันนี้เราพร้อมแล้วนะคะ น้ำอบ น้ำหอม พร้อมที่จะสรงน้ำพระพุทธรูป ซึ่งจะจัดให้ได้สรงกันทั้งหมดตามวันเกิดนะคะ เป็นพระพุทธรูปตามวันเกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ จะมีทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะคะ มาถวายสรงน้ำกันจัดซุ้มได้สวยงาม ชุ่มชื่นมากเลยค่ะ ไปค่ะ เราจะสรงน้ำพระกันนะคะ
นั่งแจ้งชื่อนะคะสำหรับท่านที่จะรับใบอนุโมทนาคนไหนไม่รับใบอนุโมทนาปัจจัยใส่ตู้แล้วก็รับพระได้เลยค่ะเรียนเชิญกันได้เลยนะคะ
วิวด้านหลังก็สวยนะคะ เป็นน้ำตกนะคะ น้ำตกจำลอง ขอบอกว่าวันนี้รู้สึกแช่มชื่นแม้ว่าอากาศจะร้อนนะคะ แต่คนก็ไม่เยอะมาก น่าจะคนออกต่างจังหวัดกันเยอะด้วยนะคะ ภายในกรุงเทพเองก็คลึกครื้น วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ
สุดท้ายนะคะคนไหนมาร่วมบุญกับการสร้างสถานปฏิบัติธรรม
อันนี้ก็จะเป็นการทำบุญค่ะ ถวายเพื่อสร้าง
องค์นะคะเรียนเชิญได้นะคะคนไหนจะรับใบอนุโมทนาคือนั่งเก้าอี้แจ้งชื่อคนไหนไม่เอาใบอนุโมทนาปัจจัยใส่ตู้รับพระได้เลยค่ะมาได้เลยนะคะหนึ่งหนึ่งร้อยบาทรับหนึ่งองค์สองร้อยบาท
ราวเงินปลิว สวยงามเลยนะคะ เราเดินเข้ามาด้านในค่ะ ถ้าเป็นวัดโพ สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือฤาษีดัดตนนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของวัดโพ ถ้าเรามาเราต้องเห็นภาพนี้นะคะ ฤาษีดัดตน เป็นท่วงท่าต่างๆ เราเดินเข้ามาด้านในของ อ่า วิหารนะคะ อันนี้จะเป็นวิหารพระป่าวัดเลไลปาง ปางเลไลนะคะ ยังเป็นชั้นนอกอยู่นะคะด้านนี้ ประติมากรรมที่สวยงามโดดเด่นค่ะ เราเดินไปนะคะ เพื่อจะไปกราบนมัสการพระปางเลไล อันนี้จะเป็นประตูที่จะเดินเข้าไปสู่ชั้นในนะคะ วัดโพสังเกตได้ว่าจะมีชั้นนอกชั้นใน จะมีเข้าเป็นชั้นๆเหมือนวัดเหมือนวังสมัยโบราณที่จะมีชั้นนอกชั้นในนะคะ แล้วก็ในสุดนะคะ ด้านในสุดจะเป็นพระวิหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูซุ้มด้านนอกที่จะเข้ามายังวัดนะคะ ด้านในค่ะ อันนี้เป็นวรวิหารนะคะ ไม่ใช่อุโบสถนะคะ เป็นวรวิหารของพระปราง ของพระปางเลไลนะคะ อากาศร้อนๆนะคะด้านนอก แต่ว่าพอเข้าไปด้านในวิหารแล้วนะคะ ข้างในจะเย็นมากเลยค่ะ ก็จะมีทั้งชาวต่างชาตินะคะ ที่เข้ามาชมความงามของสถาปัตยกรรมนะคะ อันนี้ก็คือองค์พระนะคะ องค์พระปาง พระปางปางเลไลนะคะ เราจะเข้าไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ ถัดเข้าไปด้านในนะคะ เดินทะลุเข้ามา เราจะเห็นระเบียงค่ะ ระเบียงพระนะคะ วางเต็มเลยค่ะ มีแต่รูปงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ คนที่มากราบนมัสการขอพรตรงนี้ก็มีนะคะ ด้านนี้จะมีกลิ่นอายของวัดโพจะมีกลิ่นอายของ จีน สไตล์จีนนะคะ นิดๆนะคะ อาจจะเกิดจากการที่เป็นรูปปั้นจากการที่ใส่ในเรือบรรทุกมา ที่เขาเรียกว่าอับเฉาเรือนะคะ ใส่มาบรรทุกมานะคะ นี่ค่ะเป็นเก๋งจีน เราจะเดินทะลุเข้ามาด้านในเพื่อจะไป ด้านนี้ก็ยังเป็นระเบียงพระเหมือนกันนะคะ ที่เข้ามาอีกชั้นหนึ่งนะคะ เราจะเข้ามาที่พระอุโบสถค่ะ ซึ่งขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดนะคะ ข้างในนะคะ พระอุโบสถ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็น ซุ้มที่เขาจัด ด้านความรู้ ด้านแพทย์แผนไทยนะคะ ซึ่งวัดโพจะขึ้นชื่อเรื่องนี้มากค่ะ จะจัดเป็นหมวดหมู่นะคะ ให้ดูนะคะ ให้คนที่เข้าไปชมนะคะ นี่คือศูนย์ปัญญาทางการแพทย์ของไทยที่ขึ้นชื่อ ขึ้นชื่อที่สุดก็คือการนวดนะคะ การนวดแพทย์แผนไทย จะรวบรวมไว้นะคะ เป็นเบื้องต้น อันนี้ นี่จะเป็น คิว อาร์ Code นะคะ เป็นการจัดเก็บยาสมัยก่อนนะคะ ตัวยาแต่ละตัวให้เราสแกน คิว อาร์ Code ดูได้นะคะ อันนี้คือรูปประคบ อันนี้ก็คือหุ่นของเส้นประธานสิบ ก็คือการกดจุดต่างๆนั่นเองนะคะ จุดในการผ่อนคลายรักษาโรคในร่างกายของเรามีจุดตรงไหนบ้างนะคะ จะให้ความรู้ตรงนี้ ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์มากค่ะ ถ้าเรามีเวลาอ่านสำหรับคนที่ไม่รีบร้อนนะคะ และจุดเด่นที่สุดก็คือฤาษีดัดตนนะคะ การนวดแพทย์แผนไทยก็คือ ฤาษีดัดตนนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นประวัติของรัชกาลที่หนึ่งนะคะ เราจะพาเข้าไปกราบนมัสการพระพุทธเทวปฏิมากรภายในพระอุโบสถ ซึ่งขึ้นชื่อว่างามมากนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ งามชนิดที่คนกล่าวว่าเหมือนเทวดามาสร้างไว้ มาทุกครั้งก็ยังไม่เคยได้เข้าไปกราบนะคะ แต่วันนี้เป็นวันดีนะคะ เราได้เข้าไปกราบ และเปิดพระอุโบสถให้ประชาชนและชาวต่างชาตินะคะ ได้เข้าไปกราบค่ะ และยังสามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ เข้าไปแล้วงามมากจริงๆค่ะ งามเหมือนอยู่ในสวงสวรรค์เลยค่ะ เข้าไปนั่งนะคะ นี่เลยค่ะ มันงามทุกทางเลยนะคะ งามทุกที่ความวิจิตรวิ เอ่อ ของศิลปกรรมนะคะสมกับเป็นพระอารามหลวงจริงๆค่ะ งดงามมาก อยากให้ทุกคนที่มีโอกาสนะคะ ให้เข้าไปนะคะ ได้ไปกราบนมัสการนะคะ
อันนี้จะพาไปประตูเฮงนะคะ ที่เขาชอบมาแก้ปีชงกันหรือมาขออะไรก็แล้วแต่นะคะ ประตูเฮงค่ะ
หลังจากที่เรานั่งอยู่ในพระอุโบสถสักครู่ใหญ่แล้วนะคะ ได้ ได้ผ่อนคลาย สบายใจแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูเฮงนะคะ ที่ว่าจะพามานะคะ เวลาคนมามูหรือขออะไรนะคะ จะมาที่นี่ค่ะ จะเข้ามากราบขอพรเดินผ่านประตูตรงนี้ค่ะ และก็จะตั้งจิตอธิษฐานเข้าไปด้านในนะคะ ขอพรกับองค์พระค่ะเมื่อเราเงยมองจะเห็นพระพักตร์และสีหน้าที่เมตตาจากองค์พระท่านนะคะ เดินออกมาด้านนอกแล้วค่ะ กลับออกมาด้านนอกเราจะมาที่ เจดีย์สี่ราชการนะคะ ก็คือเป็นเจดีย์ประจำพระองค์รัชกาลที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ตามลำดับนะคะ ทางด้านนี้นะคะก็จะมี ฤาษีดัดตนค่ะ เป็นซุ้ม ตามสวนหย่อมนะคะเนี่ยค่ะ เป็นซุ้มนะคะที่จัดไว้ ทั้งหมด แปดสิบสอง ตนนะคะ ก็จะกระจัดกระจายกันไปอะนะคะ ด้านนี้ก็จะ ให้มีการ ก่อพระเจดีย์ทรายนะคะ บรรยากาศเสียงเพลง สงกรานต์นี่คือ สนุกสนานมากค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะมีวิหารเหมือนกัน จะมี พระนะคะด้านในนะคะ เป็นพระประจำวันเสาร์นะคะ นาคปลกค่ะ เราไม่ได้เข้าไปกราบนะคะ เรากราบด้านนอกเอานะคะ ถ้ามีเวลาเราจะเข้าไป เพราะว่าเราจะเข้าไปด้านในตรงเจดีย์สี่ราชการเพื่อจะไปดูการก่อเจดีย์ทรายกันนะคะ ตรงจุดนี้ก็จะมี จำหน่ายทรายค่ะ เพื่อ ให้คนที่สนใจนะคะ เข้าไปก่อเจดีย์ทรายค่ะ ทำบุญตามกำลังศรัทธานะคะ ความงดงามนะคะ ศิลปะ ของเจดีย์แต่ละรัชกาลนะคะ ไปค่ะ เราเข้าด้านในกันค่ะ ทรายที่ก่อแล้วนะคะ ก็จะมีการตักออก เจดีย์ทราย กองเล็กกองน้อยนะคะ อันนี้คือเจดีย์ที่เขาสร้างขึ้นมานะคะ สวยค่ะ ไปดูความงามของเจดีย์กันนะคะ เทียบเท่ากับเจดีย์ ของ ทั้งสี่รัชกาลหรือไม่นะคะ น่าจะเป็นการสร้างเลียนแบบนะคะ เราเดินออกมาด้าน
Mayan cards,
นอกค่ะ
Thai Chinese astrology, and seven deadly symbol for birth.
กำลังจะมี การแห่ผ้านะคะ เพื่อไป ห่ม
Here from the eleventh until sixteenth of April,
ต้นศรีมหาโพธิ์นะคะ เราจะเดิน รอบ
starting from eight A M until eight.
พระอุโบสถ กันแล้ว
And the fee is only two hundred baht per person.
ก็จะ ไปยังต้นศรีมหา โพธิ์นะคะ
Tell your fortunes, get married and good luck. Everyone is welcome.
ไปค่ะ เราเดินรอบ โบสถ์กันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เสร็จจากห่มแล้วเราก็จะกลับค่ะ เราจะมาขึ้นเรือที่ ท่าเตียนนะคะ ตอนนี้สร้างอย่างสวยงามค่ะ สามารถเห็นเจดีย์วัดอรุณได้อย่างงดงามเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ